รักเขยยะอัตโนสาถุงละวนังโลนตังยถาแปลว่า พึงรักษาความดีของตัวไว้ดังเกลือรักษาความเค็ม ก้อนเกลือเค็มเก็บเค็มไว้เต็มหมด ไม่จางรสเค็มคายให้คลายหนี พึงรักษาคุณงามและความดี เหมือนเกลือมีคุณค่ารักษาเค็ม เก็บความดีให้คงดำรงอยู่ อย่าให้รู้สูญหายเท่าปลายเข็ม ไม่รักษาดีงามให้ตามเต็ม เบื่อเก็บเล็ม ดีลด จึงหมดดี พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดชากมะกรูดและกวีจังหวัดระยองครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เดี๋ยวพักเรื่องค้าขายเอาไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ฟัง เพราะว่าคนจีนเนี่ยนอกจากเรื่องค้าเรื่องขายแล้ว เขาก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณนี่นะเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟังวันนี้ นายเตียวง้วนนี่เป็น หนุ่มแข็งแรง แต่ว่าจนจนต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำหาเงินมาเลี้ยงดูเตี่ยกับแม่ซึ่งแก่ชรา แต่ว่าเตียวง้วนเนี่ยเป็นคนมีความซื่อสัตย์กตัญญู ก็บากบั่นทำงานโดยไม่ท้อถอยอะไร เตียวง้วนจะออกจากบ้านแต่เช้าไปรับจ้างเขาทำนา ไปทำให้แก่เพื่อนบ้านพอเสร็จจากนาในตอนบ่ายแล้วก็ไปรับจ้างเขาแบกหามตามโรงสินค้าต่างๆแล้วตกเย็นเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็รีบจัดแจงหุงหาอาหารให้เตี่ยให้แม่ เขาไม่เคยเอาเงินที่หามาได้ไปใช้ในทางสุรุ่ยสุร่ายแม้แต่นิดเดียว มุ่งหน้าที่จะซื้อแต่อาหาร มาปรนนิบัติเตี่ยกับแม่ของเขาเป็นส่วนใหญ่ จนชาวบ้านในแถบนั้นรู้กันทั่วก็พากันยกย่องสรรเสริญว่าเตียวง้วนเนี่ยเป็นคนมีความกตัญญูเหลือเกิน อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เตียวง้วนกำลังทำงานอยู่กลางทุ่งก็ปรากฏว่ามีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมา ชายชราคนนี้ก็หยุดมองดูเตียวง้วนทำงานอยู่สักครู่เสร็จแล้วก็ร้องทัก บอกว่า เอ้ หนุ่มเอ้ย หยุดทำงานได้ทีเถอะ เตียวง้วนก็หยุดชะงักงานที่กำลังทำก็มองดูชายชราพินิจพิเคราะห์ ก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเลย ชายชราคนนี้ศีรษะขาวโพลนเลยแต่ว่าน้ำเสียงแล้วก็ท่าทาง รู้สึกจะเป็นคนมีใจเมตตา เตียวง้วนก็เข้าใจว่าชายชราคนนี้คงไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้แน่นอนเพราะว่า เขาก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโตก็ยังไม่เคยพบเคยเห็นชายชราคนนี้มาก่อนเลย ชายชราคนนี้แท้จริงก็คืองุ้ยก๊กจื่อหมอวิเศษ แล้วก็เหตุที่หมองุ้ยกกจือร้องทักให้เตียวง้วนหยุดทำงานก็เพราะว่า งุ้ยกกจือรู้ว่าเตียวง้วนเนี่ยจะถึงฆาตแล้ว ดูจากสีหน้าของเตียวง้วนแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง3 วันเท่านั้นเอง เตียวง้วนก็ไม่รู้ดวงชะตาของตัวก็ยิ้มทักให้ ไม่ได้พูดอะไร ท่านงุ้ยกกจือก็บอกต่อ จะมัวทำอะไรมันเหนื่อยมันยากทำไมอ่ะ กลับไปนอนพักผ่อนที่บ้านซะเถอะไป เตียวง้วนก็ชักแปลกใจ แต่แรกก็คิดว่าชายชราคนนี้สัพยอกเขาล้อเล่น แต่เมื่อนึกถึงว่าเอ๊ะคนแก่คนเฒ่าคงไม่พูดล้อเล่นแน่ คำพูดของชายชราก็เลยทำให้เตียวง้วนอดถามไม่ได้ แล้วทำไม แปะจะให้ ผมหยุดทำงานน่ะ ก็เจ้าจะมัวทำอยู่ให้เหนื่อยยากไปทำไมกัน เชื่อลุงฮะกลับไปบ้านแล้วก็นอนอยู่กับบ้านให้สบายสบายดีกว่า เตียวง้วนก็ยิ่งแปลกใจหนักขึ้นเพราะไม่รู้ว่างุ้ยกกจือนี่ จะให้เขาหยุดงานเพื่ออะไรกัน คืออย่างนี้นะแปะ ข้าน่ะเป็นลูกชายคนเดียวของเตี่ยกับแม่ เวลานี้เตี่ยกับแม่ก็แก่ชรามากแล้ว ข้าซึ่งเป็นลูกก็ต้องทำงานตอบแทนพระคุณท่านถ้าหากว่าข้าไม่ทำงานแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารเลี้ยงเตี่ยเลี้ยงแม่ของข้าได้อ่ะ ข้าสงสารเจ้าแต่ก็ช่วยเหลืออะไรเจ้าไม่ได้นะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเป็นไปตามฟ้าดินลิขิต เจ้าก็เหมือนกัน ก็ ถึงแม้ว่าข้าจะเหนื่อยยากแค่ไหนก็ตามตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตมีเรี่ยวแรงเนี่ย ก็จะต้องทำงานเพื่อหาเงินไปเลี้ยงเตี่ยกับแม่อย่างนี้อยู่เรื่อยไป ที่จะให้ข้าหยุดหรือว่าเลิกทำงานไปเนี่ย ต้องขอปฏิเสธ คำของแปะอย่างเด็ดขาดแล้วนะ งุยกกจือมองดูใบหน้าเตียวง้วนอย่างพินิจพิเคราะห์ ครั้นเห็นเตียวง้วนลงมือจับคันไถจะทำงานต่อไปงุยกกจือก็ถอนหายใจ เสร็จแล้วก็ ตัดสินใจ พูดความจริงเจ้ารู้หรือเปล่า ชีวิตของเจ้าจะสิ้นสุดใน3 วันข้างหน้านี้แล้ว ข้าถึงได้บอกให้เจ้าหยุดทำงานเสียแล้วกลับไปพักผ่อนให้สบาย ก่อนตายจะได้ตายโดยอาการสงบ ครั้นแล้วงุ้ยกกจือก็อธิบายให้เตียวง้วนฟังด้วยว่า อายุของเตียวง้วนซึ่งย่างขึ้นปีที่19เนี่ยเป็นปีมรณะของเขา และนับจากวันนี้ไปอีก3 วันข้างหน้าเขาจะต้องตาย ครั้นเตียวง้วนซักถามว่างุ้ยกกจือรู้ได้ยังไงว่าปีนี้เป็นปีที่อายุย่าง19ของเขาแล้วเขาจะต้องตาย งุ้ยกกจือก็บอกความจริงว่าเขาชื่องุ้ยกกจือ คือชื่อเนี้ยเป็นชื่อที่คนทั้งเมืองรู้จักกันทั่วว่าเป็นหมอวิเศษทำนายทายทักได้แม่นยำเหมือนกับตาเห็น แล้วก็สามารถล่องหนหายตัวไปไหนมาไหนได้ เตียวง้วนเองก็เคยได้ยินกิตติศัพท์ของหมอวิเศษผู้นี้มาแล้ว พอรู้ว่าเป็นงุ้ยกกจือก็ตกใจยิ่งรู้ว่าตัวจะต้องตายภายใน3 วันข้างหน้านี้ ก็เศร้าโศกเสียใจเหลือเกินไม่ใช่ว่าจะอะไรชีวิตของตัวแต่อย่างเดียว เตียวง้วนคิดไปว่าถ้าตัวต้องตายจากเตี่ยกับแม่ไปแล้วจะมีใครทำมาหาเลี้ยงปรนนิบัติเตี่ยกับแม่ได้ คงจะต้องลำบากยากแค้นมากขึ้น คิดแล้วก็ร้องไห้ลงนั่งคุกเข่าอ้อนวอนท่านงุ้ยกกจือ ท่าน ลุงช่วยข้าด้วยหน่อยได้ไหม ถ้าหากว่าข้าต้องตายลงไปแล้วเตี่ยกับแม่ของข้าคงจะต้องลำบากได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เพราะว่าข้าไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีกเลย แล้วเตี่ยกับแม่ของข้าร่างกายก็ไม่แข็งแรง ไหนเลยจะทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้ มึงจะต้องออกเที่ยวขอทานเขากินแน่เลยงุยกกจือเห็นเตียวง้วนโศกเศร้าอย่างนั้นก็สงสาร ก็รู้ว่าเป็นคนกตัญญูก็แนะนำ ข้าก็ไม่อาจจะช่วยเจ้าได้นะเพราะว่าข้าไม่ได้มีอำนาจเหนือฟ้าเหนือดิน ได้แต่รู้กำหนดชะตาชีวิตของคนเท่านั้น แต่นี่เดี๋ยวข้าจะแนะนำให้ว่าผู้ที่จะช่วยต่อชีวิตของเจ้าได้ก็คือ เซียนปักเต้ากับเซียนนำเต้าสององค์นี้เท่านั้น แล้วข้าจะไปตามหาเซียนทั้งสองนี่ที่ได้ที่ไหนกันล่ะฮะแปะ เซียนทั้งสององค์นี้ประจำอยู่คนละทิศคือทิศเหนือกับทิศใต้ แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เซียนทั้งสองนี่มานั่งเล่นหมากรุกกัน ที่บนก้อนหินใหญ่บนยอดเขาสูงโน่นน่ะ เจ้าจงหาเนื้อย่างแล้วก็เหล้าอย่างดีใส่ถาดไปถวาย ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องได้พบท่านแน่ เมื่อเจ้าเอาเหล้าเอาอาหารนี่ขึ้นไปบนเขา แล้วก็ไปพบเซียนทั้งสองท่านนี้แล้ว จงแอบถวายวางไว้เงียบๆข้างๆตัวของเซียนทั้งสององค์นี้ อย่าเพิ่งให้เซียนทั้งสองรู้หรือว่าเห็นตัวเจ้าเป็นอันขาด พอวางถวายแล้วให้มาหลบซ่อนอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น รอจนกว่าเซียนทั้งสองจะวางมือจากหมากรุกแล้วก็หันมาเห็นของถวายนี้เอง ข้าเชื่อว่าเซียนทั้งสองอาจจะเกิดความหิวเพราะว่าเล่นหมากรุกเพลินนานไปก็ได้ แล้วก็คงจะคว้า เอาเหล้าเอาอาหารในถาดนี้ไปรับประทานแน่ เสร็จแล้วเจ้าก็คะเนดูนะ ว่าพอเซียนทั้งสองกินเหล้ากินอาหารของเจ้าเข้าไปเสร็จแล้ว เจ้าก็ค่อยๆย่องเข้าไปทำความเคารพ แล้วก็วิงวอนให้เซียนทั้งสองเนี่ยช่วยต่ออายุให้แก่เจ้า ข้าเชื่อว่าเซียนทั้งสองนี่จะต้องช่วยอนุเคราะห์แก่เจ้าแน่ๆเพราะว่าเจ้าก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูต่อพ่อแม่คนหนึ่ง เตียวง้วนได้ฟังคำแนะนำจนหมดสิ้นแล้วก็ใจชื้นขึ้นก้มกราบงุ้ยกกจือหลายครั้ง ท่านงุ้ยกกจือก็สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย จงจำคำของ ข้านี่นะ ถ้าหากว่าเซียนทั้งสอง ถามเจ้าว่าใครเป็นคนแนะนำเจ้ามา อย่าบอกนะว่าข้าเป็นคนแนะนำเป็นอันขาดเดี๋ยวข้าไปก่อนละ ว่าแล้วงุ้ยกกจือก็หายร่างลับไปทันที เตียวง้วนก็รีบกลับไปบ้านเตรียมจัดหาเนื้อย่างแล้วก็สุราไว้ได้พร้อม ก็บอกกับเตี่ยกับแม่ว่าพรุ่งนี้เช้าจะขึ้นไปไหว้เซียนประจำทิศที่บนยอดเขาโน้น เพื่อขอพรให้ท่านช่วยคุ้มครองรักษาเตี่ยกับแม่กับตัวเขาให้อยู่เป็นสุขสบาย ไม่มีโรคไม่มีภัย เตี่ยกับแม่ก็เห็นดีด้วย พอรุ่งเช้าเตียวง้วนก็รีบหอบสุราอาหารเดินทางปีนป่ายขึ้นไปบนเขาอย่างเร่งรีบระมัดระวัง ไม่นานก็ขึ้นไปถึงยอดเขา ก็มองเห็นชายชราสองคนนั่งเล่นหมากรุกกันอยู่บนก้อนหินก้อนใหญ่เหมือนกับม้าหินนั่งเล่น เวลานั้นเป็นเวลาที่ใกล้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว บนยอดเขาก็แลดูสว่างเหมือนกลางวัน เตียงง้วนสังเกตเห็นว่าผู้เฒ่าหรือว่าเซียนทั้งสองนั้นน่ะ กำลังเพลิดเพลินกับหมากรุกเต็มที่เพราะไม่ระแวงว่าจะมีใครขึ้นมารบกวน ก็ค่อยๆหมอบคลานเข้าไปแล้วก็เอาถาดใส่เหล้ากับเนื้อย่างวางไว้ใกล้ๆกับที่เซียนทั้งสองนั่ง คะเนว่าพอที่จะทำให้เซียนหันมาเห็นได้ถนัด เสร็จแล้วก็คลานถอยกลับมาแอบซ่อนอยู่หลังก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งไม่ห่างจากที่เซียนทั้งสองนั่งเท่าไหร่นัก การเล่นหมากรุกจีนของเซียนทั้งสองนี่กินเวลานานพอสมควรกว่าจะหมดกระดาน เตียวง้วนก็อุตส่าห์สงบใจรอคอย ว่าเมื่อไหร่เซียนทั้งสองจะวางมือหันมาเห็นเหล้าเห็นอาหาร ครั้นพอจบกระดานหนึ่งแล้วเซียนปักเต้าก็เหลือบไปเห็นถาดสุรา ถาดอาหาร ก็สะกิดให้เซียนนำเต้าดู ทั้งสองก็จะเล่นหมากรุกกันเพลินไปนานก็หิวแล้ว ก็เกิดความคิดพร้อมกันว่าคงจะมีใครนำมาเซ่นไหว้บวงสรวง ก็พร้อมกันละมือจากหมากรุก รีบยกถาดสุราแล้วก็เนื้อย่างขึ้นมากินด้วยความหิวก็ลืมพิเคราะห์ถึงเหตุการณ์อื่นๆ เตียวง้วนเห็นอย่างนั้นก็ดีใจก็คะเนว่าเซียนทั้งสองทำท่าจะอิ่มหนำสำราญดีแล้วก็คลานเข้าไปหา ก้มลงกราบไหว้ด้วยความเคารพอย่างนอบน้อม เซียนทั้งสองก็รู้ได้ทันทีว่าเตียวง้วนก็คือเจ้าของเครื่องเซ่นนั้น ก็ถามถึงความประสงค์ของเตียวง้วนที่มาหาเตียวง้วนก็เล่าความให้ฟัง ว่าหมอดูนี่ทายว่าตัวจะหมดอายุ ใน3วันข้างหน้าเนี่ยก็มาขอให้เซียนช่วยต่ออายุให้ เพื่อตัวจะได้มีชีวิตอยู่ทำมาหาเลี้ยงชีพ เตี่ยกับแม่ต่อไป เซียนปักเต้าก็จับยามดูก็รู้ว่าเป็นจริงอย่างที่เตียวง้วนพูดแล้วก็งุ้ยกกจือหมอวิเศษทำนายไว้ เพราะว่าเกณฑ์อายุของเตียวง้วนจะมีเพียงแค่นั้น แล้วก็เล็งญาณเห็นแล้วว่าเตียวง้วนเนี่ยเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างแท้จริง ไม่ได้ขอชีวิตเพื่อตัวเองฝ่ายเดียว หากแต่เป็นห่วงว่าพ่อแม่จะต้องลำบากเมื่อขาดเขาไป เซียนทั้งสองก็ปรึกษากันว่าเราก็ได้กินเครื่องเซ่นของไอ้หนุ่มคนนี้เข้าไปแล้วจะปฏิเสธไม่ช่วยเหลือก็ไม่ได้แล้วจะช่วยยังไงดี ในที่สุดก็ตกลงเห็นพ้องกันว่าเวลาเนี้ยเตียวง้วนมีอายุ19ปี ทางที่จะช่วยต่ออายุของเตียวง้วนได้ก็คือแก้เลข1ให้เป็นเลข9เสียนะ ก็จะทำให้เตียวง้วนมีอายุยืนไปได้ถึง99ปีนะจาก19เป็น99ขั้นเซียนทั้งสองเห็นชอบอย่างนั้นก็แก้เลขอายุของเตียวง้วนจาก19เป็น99แล้วก็ให้ศีลอวยพรแก่เตียวง้วนให้มีแต่ความสุขแข็งแรงตลอดไป อย่าได้มีการป่วยเจ็บหนักแต่อย่างใด เตียวง้วนรับพรจากเซียนทั้งสองที่ต่ออายุให้แล้วก็รีบกลับลงมาจากเขา ตรงดิ่งไปบ้านก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เตี่ยกับแม่ฟังเตี่ยกับแม่ของเตียวง้วนก็พลอยปลาปลื้มปิติยินดีไปด้วยกับลูก ซึ่งเป็นผลแห่งความกตัญญูของลูกนั่นเอง เทพพยดาฟ้าดินถึงได้ช่วยโปรดให้ แล้วเตียวง้วนก็มีอายุยืนต่อมาได้ถึง99ปีจริงๆเหมือนกันครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องของความกตัญญู ท่านผู้ฟัง มีคนถามผมว่าการทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยจริงหรือเปล่าสามารถที่จะต่อได้จริงหรือเปล่าอายุของคนเนี่ยนะครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมไม่ตอบเองแต่จะให้พระไตรปิฎกตอบนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าอายุวัฒนกุมารเนี่ย เป็นลูกของพราหมณ์ ในนครสาวัตถี พราหมณ์และนางพราหมณีซึ่งเป็นบิดามารดาเนี่ยก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง วันหนึ่งก็อุ้มบุตรของตัวไปยังสำนักของผู้รู้ศิลปะทำนายทายทักได้แม่นยำแล้วก็ผู้รู้ที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นสหายกับพราหมณ์นี้ด้วย เมื่อไปถึงสำนักของพราหมณ์ผู้เป็นสหายแล้ว ทั้งสามีภรรยาก็ผลัดกันอุ้มทารกน้อยไหว้ คือพอสามีจะไหว้ก็ให้ภรรยา อุ้มลูก พอภรรยาไหว้ก็ให้สามีอุ้มลูก และเมื่อคนทั้งสองไหว้เนี่ย พราหมณ์สหายก็ให้พรว่าท่านจงมีอายุยืนยาวอยู่ชั่วกาลนาน ครั้นทั้งสามีภรรยาไหว้แล้วทีนี้ก็ อุ้ม ลูกของตัวจับมือลูกไหว้บ้าง แต่พราหมณ์ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้กล่าววาจาอะไรนั่งนิ่งเสียไม่พูดเสียอย่างนั้นแหละ พราหมณ์สองสามีภรรยาก็อดคิดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะตะกี้เราสองคนไหว้ท่านท่านก็ให้พร แต่ทำไมพอลูกเราไหว้ท่านกลับนิ่งเฉยไม่ยอมกล่าววาจาประการใดชรอยอาจจะมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ ทั้งสองผัวเมียคิดอย่างนี้แล้ว ก็ถามว่าข้าแต่พราหมณ์ผู้เป็นสหาย อันว่าเราสองคนไหว้ท่านท่านก็ให้พรแต่ทำไมพอลูกเราไหว้ท่านถึงนิ่งเฉยไม่พูดอะไรเลย พราหมณ์ก็บอกว่าสหายทั้งสอง การที่เราไม่ได้กล่าววาจาให้พรเช่นเดียวกับท่านทั้งสองก็เพราะเรารู้ว่า บุตรของท่านคนนี้ จะมีอายุอยู่ได้เพียงอีก7 วันเท่านั้น พราหมณ์ทั้งสองได้ฟังก็ตกใจ เพราะว่ามีลูกเพียงคนเดียวก็อ้อนวอนขอให้พราหมณ์เพื่อนเนี่ยช่วยหาหนทางแก้ไขจะให้ทำประการใดก็ยอมทั้งสิ้น ขอให้ลูกของตัวพ้นภัยภายใน7 วันนี้ เรื่องนี้มีคำกล่าวว่าทารกเนี่ย ดวงของเขาเนี่ย จะต้องถูกทำลายเบญจขันธ์ ภายใน7 วัน คือ7 วันตาย แต่ถ้าพ้น7 วันไปแล้วอมนุษย์ก็ไม่อาจจะประทุษร้ายได้ เพราะเหตุว่ามรณะภัยเนี่ยเป็นอากาลมรณะนะแต่จะเป็น กรรมที่มาตัดรอนเขาเรียกว่าอุปัจเฉทมรณะ อันนี้ท่านผู้ฟังถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้โดยละเอียดเนี่ยนะครับ ต้องฟังเรื่องกรรมทีปนีที่อาจารย์ยอดกำลัง บันทึกเสียงอยู่ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเสร็จเมื่อไหร่แล้วผมจะบอกจะรู้หมดเลยว่า กรรมต่างๆที่มามีอำนาจต่อผู้คนทั้งทำให้จนทำให้ดีทำให้ตายทำให้วิบากปากเบี้ยวอะไรนี่มันมาจากไหนนะครับ ทีนี้พราหมณ์สามีภรรยานั้นก็ถามว่าเพื่อนพราหมณ์เอ้ย ท่านมีวิธีการแก้ไขต่ออายุลูกข้าพเจ้าได้หรือเปล่านะขอท่านได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วย พราหมณ์สหายก็บอกว่าแหมเราเสียใจจริงๆเราไม่สามารถจะช่วยต่ออายุให้ลูกท่านได้ ก็เห็นจะมีแต่พระบรมศาสดาผู้รู้แจ้งโลกผู้อยู่เหนือโลกทั้งมวลเท่านั้นที่ ท่านอาจจะมีวิธีการ หรือว่าอุบายแก้ไขยังไงก็แล้วแต่ เพื่อช่วยท่านท่านเอาลูกของท่านไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเถอะ พราหมณ์ทั้งสองได้ฟังก็จิตใจแช่มชื่นขึ้นมาบ้างนะ พากันก้มกราบเพื่อนพราหมณ์ผู้เป็นสหายแล้วก็อุ้มลูกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าวันนั้นเอง พอไปถึงก็ ถวายความเคารพแล้วก็ทูลถามเรื่องของลูกตัว ว่าจะมีหนทางแก้ไขช่วยชีวิตได้หรือไม่ ประการใด พระพุทธองค์ก็มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ให้พราหมณ์สองผัวเมียเนี่ย ไปทำการสักการะบูชาพระรัตนตรัยก่อน แล้วก็เอาลูกวางไว้ตรงกลาง แล้วทำอาสนะให้พระภิกษุสงฆ์มาสวดพระปริตรล้อมรอบ แล้วก็ประกอบด้วยเครื่องสักการะบูชานิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาสวดพระปริตรให้ครบ7วัน นั่นแหละจึงจะพ้นภัย พราหมณ์ทั้งสองได้ฟังพุทธฎีกาดำรัสก็ยินดีพากันกลับบ้านของตัว แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยปลูกโรงพิธี เพดาน ดาดผ้า เป็นมงคลแล้วก็ผูกม่านโดยรอบในทิศทั้งสี่ ก็ตั้งอาสนะนั้นโดยรอบ บริเวณที่พระสงฆ์จะนั่งแสดงพระปริตรคาถา กลางพิธีก็ให้ลูกนอนอยู่เหนือตัง แล้วก็ไปนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพระปริตรคาถาทั้ง7วัน ในวันที่8ก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดมาฉันภัตตาหารนะแล้ววันที่8เนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จมาด้วย มายังบ้านพราหมณ์ทั้งสอง พราหมณ์ก็อุ้มลูกไปถวายวันทา สมเด็จพระบรมศาสดา ก็ประทานพระสัทธรรมเทศนาบอกว่าใน7วันที่ผ่านมาเนี่ย อมนุษย์ที่จะมาทำลายล้างชีวิต ล้างอายุ ของเด็กเนี่ยเขามาพร้อมที่จะล้างอายุอยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่อาจจะเข้าไปประทุษร้ายได้เพราะพระภิกษุสงฆ์ได้มาสวดพระปริตรอยู่ไม่ได้ขาด และด้วยว่ามรณะเนี่ยไม่ใช่มรณะที่ควรแก่การ คือเป็นอากาละมรณะ เมื่อผ่าน7วันไปแล้วเนี่ยจะไม่มีภัยใดๆอีก ถ้าจะตายก็ตายใน7วันถ้า7วันผ่านไปแล้วไม่ตาย ตรัสแล้วก็เทศนาประทานพรทั้ง4ประการแก่กุมารนั้น พราหมณ์ก็เลยตั้งชื่อลูกของตัวว่าอายุวัฒนกุมาร เรื่องนี้ เป็นคำตอบได้ใช่ไหมครับว่าการต่ออายุเนี่ยทำได้หรือไม่ได้ ก่อนจากกันวันนี้ ขออ้างพุทธพจน์ในข้อที่ว่าปุตตาวัตถุมนุสสานังบุตรเป็นที่ตั้งแห่งมนุษย์ทั้งหลาย ที่มุ่งหวังดังรือก็คือบุตรมวลมนุษย์มุ่งมาดปรารถนา ถึงได้เม็ดเพชรนิลจากอินทราไม่ปรีดาดังบุตรสุดหัวใจ ด้วยบุตราบุตรีเป็นที่รักหมายพึ่งพักลูกยาได้อาศัย ถ้าไร้บุตรสุดเศร้าเปล่าหรือไทยไม่มีใครหยอดยาเวลาตาย สวัสดีครับ